มึงบวชโดนกันยังเสียล่ะ
มาไหมมาไหม มาไหมมาไหม
ไอซองเป็นพี่เลี้ยง
ไม่มาไม่มา
เป็นพี่เลี้ยงด้วยเอาเป่ากระหม่อมหน่อยกุ้งเก้งเป่ากระหม่อมมหาสมปองหน่อยลูกเป่ากระหม่อมหน่อยสุดที่รักอ่ะกอดหน่อยกอดห้น่อยให้กำลังใจกอดหน่อยกอดหน่อยนี่มึงจำลูกสาวมึงกูบอกเลยเมียมึงถิ่มมึงมือเนี่ยแหละเมียมึงถิ่มมึงมือเนี่ยแหละ
โอ ฮับ ปองเอ้ย สมปองเอ้ยไป
อันนี้ลูกสาวคนเล็กผมนะ
ปีหน้าที่ใครคนไหนคนไหน
นี่ลูกสาวคนเล็กผมอยู่ไอ้อ้อนี่แม่แต่ละคน
โอ้โห
เสื้อชมพูเหรอพี่หยอง
แม่เสียงพูดเนี่ยกางเกงดำเนี่ยลูกสาวคนหน่อยผม
เหรอ ว่า
อันนั้นลูกสาวคนเล็กผม
โอ้ยตายแล้ว
เอ๊ะทำไมคุณให้แต่หน้ามันเนี่ย
ตายแล้วต้องเรียกพ่อแล้วมั้งเนี่ย
มึงอย่าหอมลูกสาวนะ ลูกสาวผมนั่นแหละลูกสาวคนเล็กอันนั้น
พ่อหยองพ่อหยอง
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่มันตีไม่มันสุยออกซื้อๆไม่โดนหรอกมันสุยออก
เพื่อมันสวย
เอาละครับอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ครับ
อากาศ ฮะไม่มีไหว้ครูเหรออ๋อเป็นมวยสากล
ไม่มวยสากล
มวยสากล
เอามาหาสมบัติ
ออกตอกยาไซ
เอา
ก็ การออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะตอนบวชเณรบวชพระก็คือการเดินบิณฑบาตนี่แหละครับ เดินจงกรมนี่แหละครับ
เอา
โอ้ย
โอ้อ้อเป็นมวยไม่อ้อ
พ่อเป็นมวยครับโอ้
เอ้ย
มา
โหเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ
มีแบบ มีอันนั้นแต่หาตัวไม่เจอ
โอ้
มหาสมปองหาตัวไม่เจอ
เอา
โอ้
เอา เฮ้ยมึงจะไปซับสอนเขาได้มาหาสมปอง
ท่าทางจะเสร็จน้องอ้อนะครับ ถือว่าเซเล่บอกว่าถ้าน็อกได้นี่50,000 บาท
ใครน็อกได้ได้50,000นะคู่นี้นะน็อกได้น็อกเลย
เอาดิ
เอา เอาอ๋อ
โอ้โหโดนต่อยแล้วเนี่ยนะ
หักเบียร์อ๋อเสียดายเบียร์ได้ป่ะเนี่ย
อ้อเอ้ย
กูเสียดายเบียร์มหาสมปอง เอา เอา
โอ้เป่าปากครับเป่าปากครับ
เอา
เป่าแล้วเป่าปากแล้วโดนท้องโดนท้อง
สมปอง
โดนท้องหายใจไม่ทั่วท้อง
ตายแล้ว
หายใจไม่ทั่วท้องละ
เอา
โอ้ยสภาพนี่สิเอาเมียได้อยู่บ่วะ
โอ้
เออ
บ่มีทาง
กูบอกเลยจะบวชโดน เอาเอา
โอ้ยเอา
เอา
ไม่ต้องออก
เออ
พิงเชือกไม่ไหวพิง
เออ
โดนลำตัวโดน
เชือก
เอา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 
ลำตัว
เอาเอา
ไม่ไหวไม่ไหวเข้ากอดมาพิงเชือกไว้ออกมาหายใจ
มันต้องอย่างนั้น ไอ้หนูไอ้หนู เออ
ไม่ต้องออกหมัดบ่อยโยกบ้างโยกบ้าง
เออ
ต้องฮึดหน่อยต้องฮึดหน่อยมาหา
อ่า อ่า
มา
พี่มาหาฮึดหน่อย
โยกนิดนึงโยกโอ้โหโดนนะโดนแล้วครับ
โยกไปโดนหมัดโยกไปโดนหมัด
เออ
เป่าปากครับ
แม่งลิ้นผาดบาแล้วบัดนี้ลิ้นผาดบาแล้ว
ยังไม่หมดยกแรกเลยเป่าปากแล้วก็นี่ต่อยแค่
เอ๊ะทำไมเวลามันนานจังวะ
2 นาทีนะเนี่ย
เวลาทำไมมันนานจังวะ
ทำไมมันเนี่ย 2 นาทีกรรมการ
เออ
อะไรไปเอา
หมดยกหมดยกหมดยกแม่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้
ยกพอ
ไม่ สามยกนี่แหละคู่นี้
แต่นี้
ไหวไหม
ไหวสามยกได้อยู่
อันนี้ยกสองยกสอง
เอาต่อยมาแล้วครับ ต่อยท้องโอ้โหต่อยท้องอีกที
ต่อยท้อง
โอ้โห
ต่อยให้พุงยุบ ต่อยให้พุงยุบไปเลย
ต่อยท้องอีกที
เอา
สู้สิสู้สิมาห
โอ้
ลื่นลื่นมือละมือละมือละ
สู้สิมหา
ต่อยต่อยโอ้โห
เออเอาเลยเออมาดิ
ตีต้องตีต้องสายมาเลย
โอ้สู้เว้ย
เฮ้ย
สู้เว้ย
เฮ้ย
โอ้กลัวเมีย
หายใจหายใจทางปาก
เมียไม่แต่งด้วยไม่สู้เว้ย
โอ้ยแมงลินผ่านมามาเลย เป็นยังไงมึงจะจื้อ
อย่าจื้อมาเลย
มึงจะจื้ออยากตีมวยหลาย
เอาอีกหน่อยอีกหน่อยเอาฮึดอีกหน่อย ฮึดอีกหน่อย
อ่ะ
นี่ถ้าเกิดไม่บวชตั้งแต่เด็กนี่เป็นยอดมวยไปแล้ว
ยอดมวยครับ ต้องเอาไม้ตีต่อยขวาลำตัวเข้ามาโอ้โห
เออคนไหนประกองใส่ใส่แม่ใส่แม่มึงเข่าไปดิ
เฮ้ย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 เอาละเนี่ย
ตัดลำตัวครับ อ๋อคนกรุงเทพ
โอ้ยตายเป้าปากแล้ว
อาการมวยไม่ได้เลยว่ะ
กูบอกเลยจะจื้อมึง
ต่อยขวาโอ้โหไพรัชต่อยขวา
กูบอกแล้วอย่าเสริญขึ้นเป็นยังไง
มีแต่ใจจะเอาอะไรไปสู้วะ
โอ้โหโดนตามตัว
มึงมาของเล่นมาตีมวย
ต่อยขวาทีนึงหายใจหายใจหายใจลึก โอ้จะเข้าอย่างไรหมดยกที่สองอะแม่